18 รายการหัก ฌกสอสมประจำรอบมกราคม 2567 ซึ่งจะทำการหักในวันที่ 15 มกราคม 2567 นะคะ ชุดที่ 1 หักทุกคนมี 2 รายการนะคะ นั่นก็คือหักเงินสงเคราะห์รอบเดือนมกราคม 2567 เป็นเงิน 356 บาท 70 สตางค์ค่ะ และหักค่าบำรุงรายปี 25 บาทนะคะ ทั้ง 2 รายการนี้จะหักจากสมาชิกทั้งหมด 1,337,680 คนค่ะ รายการต่อไปเป็นชุดหักเฉพาะสมาชิกใหม่นะคะ นั่นก็คือ 125 บาท เป็นเงินค่าสมัคร 100 บาท และค่าบำรุงรายปี 25 บาทค่ะจำนวนสมาชิกที่เรียกหักก็ 2,220 คนนะคะอ๋อป้าปอลืมบอกไปอย่างหนึ่งค่ะ ค่าบำรุงรายปี 25 บาทนี้จะเก็บเมื่อเปลี่ยนปีพศนะคะ ดังนั้นถ้าสมาชิกบางคนที่เพิ่งสมัครได้ 2-3 เดือน เมื่อปีพศ 2566 พอเปลี่ยนพศใหม่เป็นปี 2567 ท่านก็จะถูกหักอีก 25 บาท บางคนอาจจะเถียงว่าทำไมยังไม่ถึงปีถึงต้องหัก สมาคมจะไม่นับเป็นรอบ 12 เดือนให้ท่านนะคะ แต่จะนับเป็นพศค่ะ เมื่อปีพศ 2566 ท่านจ่ายไป ต้องจ่ายใหม่ในปี 2567 ค่ะ แล้วก็รออีกทีปีหน้า 2568 ถึงจะถูกหักอีกทีนะคะ ต่อไปก็เป็นชุดหักย้อนหลังที่หักไม่ได้เกิน 2 เดือนค่ะ เป็นชุดที่ 10/66 นะคะ เดือนกันยากับตุลาคม 2566 เป็นเงิน 783 บาท 10 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 6,048 คนค่ะ ชุดที่ 11/66 ก็คือตุลาและพฤศจิกายน 2566 เป็นเงิน 725 บาท 29 สตางค์นะคะ มีสมาชิกที่ค้างอยู่ทั้งหมด 7,360 คนค่ะ ชุดที่ 12/66 ค่ะ เดือนพฤศจิกาและธันวาคม 2566 เป็นเงิน 732 บาท 67 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 20,212 คนค่ะ สำหรับชุดต่อไปเป็นการหักรายเดือนนะคะ รอบเดือนธันวาคม 2566 นี่เป็นเงิน 365 บาท 31 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 49,174 คน พฤศจิกายน 2566 เป็นเงิน 367 บาท 36 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 3,986 คน ตุลาคม 2566 เป็นเงิน 357 บาท 93 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 6,403 คน กันยายน 2566 เป็นเงิน 425 บาท 17 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 5,071 คนค่ะ สิงหาคม 2566 เป็นเงิน 325 บาท 54 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 3,165 คน กรกฎาคม 2566 เป็นเงิน 361 บาท 21 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 4,243 คน มิถุนายน 2566 เป็นเงิน 390 บาท 32 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 4,134 คนค่ะ พฤษภาคม 2566 เป็นเงิน 388 บาท 68 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 5,467 คน เมษายน 2566 เป็นเงิน 365 บาท 72 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 4,199 คน มีนาคม 2566 เป็นเงิน 324 บาท 72 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 6,237 คน กุมภาพันธ์ 2566 เป็นเงิน 322 บาท 40 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 5,720 คน และมกราคม 2566 เป็นเงิน 325 บาท 50 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ทั้งหมด 4,596 คน นี่เป็นรายการหักเฉพาะคนที่ค้างนะคะ มีเพียง 2 รายการเท่านั้นที่หักทุกคนสำหรับสมาชิกที่ค้างก็อย่าลืมเอาเงินไปใส่ไว้ให้ครบนะคะ ถ้าท่านขาดการติดต่อหรือหักไม่ได้เกิน 2 เดือน เดือนที่ 3 ท่านจะถูกคัดชื่อออกนะคะ ถ้าถูกคัดชื่อออกภายใน 1 เดือนสามารถอุทธรณ์ได้ แต่ถ้าเกิน 1 เดือน ท่านจะต้องรอ 2 ปีถึงจะสมัครใหม่ได้นะคะ แต่ถ้าตอนนั้นท่านไม่ใช่สถานะอสมแล้วก็ไม่สามารถสมัครได้นะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข้อมูลเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic.